เมื่อใดที่เราไร้ตัวตน คือการไม่ระบุตัวตนในความคิด ความรู้สึก เมื่อนั้นอัตตา-เงา ความกลัว ความเชื่อใดๆ ทั้งหลาย จะไม่มีที่เกาะที่ยึด มันจะสูญเสียอำนาจในการครอบงำเรา สิ่งที่จะปรากฏขึ้นในใจเราคือการตระหนักรู้ เราตระหนักรู้ถึงลมพัดผ่าน เหตุการณ์ที่กำลังพัดผ่านเรา ที่ไม่ใช่ตัวตนปัจเจกแล้ว เมื่อใดที่เราทิ้งตัวตนคือจักรวาล เป็นตัวตนรวมของเรา เป็นทั้งหมดของเรา ที่เป็นหนึ่งเดียวของเรา ที่รวมกับเขาไปแล้ว กล้าหน่อยที่จะทิ้ง ที่จะปล่อยสิ่งที่ขวางกั้นเรากับพระเจ้า กล้าหน่อย กล้าหน่อย นี่คือประสบการณ์แห่งอิสรภาพ ที่ไม่ได้มาจากการจัดความคิด แต่มาจากการไม่ถูกยึดเกาะ ไม่ถูกเกี่ยว ไม่ถูกผูกมัดกับมันอีกต่อไป เพราะเมื่อไม่มีตัวเราให้เกาะเกี่ยวยึดถือ ก็ไม่มีสิ่งใดให้ยึด แค่ลมพัดผ่านอากาศ เราแค่สังเกตเห็น และมีเพียงแค่ตระหนักรู้ก็เท่านั้น ก็เท่านั้น เรามาที่นี่เพื่อตระหนักรู้สิ่งนี้ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่เกาะเกี่ยว เราจะมาร่างระบำร่วมกับโลกและทุกสิ่ง สิ่งนี้คือบริการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้กับโลกา เราจะเห็นการร่างระบำได้ด้วยสติสัมปชัญญะ